วชิระ วชิระ วชิระ
สถานพยาบาลที่ได้รับการต่ออายุการรับรองคุณภาพขั้นก้าวหน้า เข้ารับประกาศนียบัตรจำนวน ห้า แห่งได้แก่ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหา
ถูกต้องครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับทุกคนครับผม
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับเอาละครับอีกสักครู่หนึ่งในส่วนของพิธีการสำคัญของเรา
สามแห่งได้แก่ ระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยเบาหวาน คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ร่วมกับเครือข่ายเขตสุขภาพ กรุงเทพมหานครที่ สี่ โซนดุสิตครับนำโดยรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพครับ มินทราธิราช โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ การดูแลรักษาทารกเกิดก่อนกำหนด คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช โรงพยาบาลสมเด็จพระคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช การดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งปากมดลูก คณะคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
วชิระพร้อม สามสี่ วชิระ ดี เอส ซี เฮ้